นี่เนาะตอนนี้เราอยู่ที่สถานีกลางบางซื่อหรือสถานีกรุงเทพอภิวัฒน์พี่น้อง สถานีเปิดใหม่สถานีที่ใหญ่ที่สุดในเมืองกรุงเทพเนาะเพราะว่าเป็นศูนย์รวมการคมนาคมครบวงจรเนาะอยู่นี่เนาะ เดี๋ยวเราเข้าไปเบิ่งข้างในเนาะว่าเป็นจั่งใดพี่น้อง มีทางเข้าหลายทางเด้อพี่น้องเอ้ย แวะเข้ามาเพิ่นก็สิมีการตรวจ ตรวจความร้อนนำ อ๋อเข้ามาแล้วพี่น้องเอ้ยบรรยากาศทางใน โครงการก่อสร้าง แล้วเสร็จ
ในปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่เนาะพี่น้องเพิ่นบันทึกไว้อย่างชัดเจนเลยเนาะ
นี่เนาะ โครงการระบบการขนส่ง มวลชน ทางรางในพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลไทยญี่ปุ่นได้พี่น้องการร่วมมือเนาะ รายละเอียดเพิ่น ไปเนาะบัดนี้มาฮอดแล้วบัดสิสิอั่นเข้าในเมืองเข้าแถวสุขุมวิทเฮาสิไปนั่งรถอั่น ไฟฟ้า เอ็ม อาร์ ที เนาะสายสีน้ำเงิน อ่าเข้าไปว่ามันสิราคาหลายปานใดเนาะพี่น้องไปไปเบิ่งนำกันเนาะ สบายดีสวัสดีเนาะพ่อแม่พี่น้องพบกับพ่อบ้านมื้อนี้ผมกลับมาที่สถานีรถ สถานีกลางบางซื่อเนาะ ตอนนี้เราเข้ามาข้างในแล้วเสียดายฝนตก <laughs> นี่เข้ามาข้างในที่แรกว่าสิถ่ายข้างนอกเนาะเสียดายฝนตกข้างนอก เราสิพามาเบิ่งบรรยากาศข้างในเป็นจั่งใดมื้อนี้เราบ่ได้เดินทางหรอกเราพามาเบิ่งบรรยากาศ ข้างในเนาะมันเป็นแบบนี้เด้อพี่น้องเอ้ย เป็นสถานีจุดศูนย์รวมการคมนาคม การขนส่งทั้งหมดรวมอยู่ในนี้เนาะพี่น้องเข้ามาก็สิมีศูนย์อาหารเด้พี่น้องเอ้ยตอนนี้ศูนย์อาหาร มีหลากหลายร้านค้าเลยพี่น้องเอ้ย เข้ามาข้างในเนาะ หม้องหั้นเพิ่นก็สิมีหม้องพักผู้โดยสารเนาะใหญ่อีหลีกว้างพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็เป็นครั้งแรกที่เราได้มา สู่นี้เนาะ หม้องนั้นก็สิเป็นหม้องซื้อตั๋ว ซื้อตั๋วรถไฟเนาะ มีทั้งรถไฟทางทางไกลเนาะแล้วก็รถไฟแถวชานเมืองรอบๆแล้วก็เชื่อมต่อกับรถไฟฟ้า บี ที เอส รถไฟฟ้าใต้ดินเนาะพี่น้องจุดนี้ เราก็มาเบิ่งครั้งแรกเลยนี่ <laughs> อยากเห็นพี่น้องเอ้ย อยากพาพี่น้องมาเบิ่งนำมานี่ก็สิมาเจอหม้องจำหน่ายตั๋วเด้พี่น้อง หม้องจำหน่ายตั๋วเนาะนี่เป็นหลายช่องขนาดเลย แล้วก็มีป้ายบอกว่ารถไฟ ทางรถไฟทางไกลเนาะขาออกเลยเนาะ ทางเราเดินตรงไปเลยนี่ มาเบิ่งตามป้ายเนาะ โอ้บรรยากาศก็เหมือนคล้ายๆสนามบินสุวรรณภูมิเลยพี่น้องใหญ่กว้างใหญ่อีหลี สิมีเวลาเดินรถเนาะนี่เพิ่นก็สิปรับเปลี่ยนเวลาเดินรถทุก นาทีเนาะนี่ มีทั้งภาษาอังกฤษแล้วก็ภาษาไทยพี่น้องเอ้ย โอ้ แบบนี้ก็อำนวยความสะดวกให้คนที่มาใช้บริการเนาะถือว่า มาหม้องนี้คือ จบเลยการเดินทางไป ต่างจังหวัดเนาะเพราะว่ามันมีหลายการ รถไฟให้เลือกเนาะพี่น้องเอ้ย เข้ามาแล้วมันก็เบิ่งคือสิบ่บ่ซับซ้อนปานใดเนาะพี่น้องเพิ่นเพราะว่าเพิ่นมี รายละเอียดบอกทุก หม้องเลยเนาะ นี่เนาะเพราะว่าอันนี้มันก็เป็น ขาออกเนาะทางรถไฟขาออก รถไฟทางไกลสายเหนือสายตะวันออกเฉียงเหนือขาออก แล้วก็สายเหนือสายตะวันออกเฉียงเหนือขาเข้าเข้าไปทางเดียวกันนี่เนาะ อ๋อชานชาลาเจ็ดแปดรถไฟทางไกลขาออกสายใต้ มีบอกเบิดเลยเนาะ พี่น้องเอ้ย มาทางนี้เนาะพี่ เดินออกหม้องทางมันไปชานชาลารถเนาะ บ่รู้ว่าเราสิเข้าไปได้บ่เราบ่เราบ่ได้ซื้อตั๋วเพราะว่าเราบ่ได้เดินทางเนาะ กว้างใหญ่เข้ามานี่เย็นเจี๊ยบแอร์เย็นเนาะ ทันสมัยอีหลีเนาะ โอ้ ทันสมัยยังใหม่เลยเนาะนี่ แล้วก็เข้ามาข้างในมีหม้องตู้ฝาก สัมภาระเนาะฝากกระเป๋า มีหม้องฝากกระเป๋าเด้พี่น้องเอ้ยนี่ แล้วก็มีตู้ไอ้หยอดเหรียญไอ้อ่านหนังสือเนาะ อันนี้เราบ่เคยเห็นเลยอันนี้ตู้อันนี้ ผู้ใดมักอ่านหนังสือก็อ่านได้ นี่ ซุมอันพ่อใหญ่นั่นเพิ่นเอารถถีบเข้ามาได้เนาะ รถจักรยาน เพิ่นเอาเข้ามาได้ ขาเข้าเดี๋ยวเข้าไปเบิ่งข้างในเป็นแนวใดพี่น้องอ๋อนี่เข้ามาเบิ่งข้างในเนาะกว้าง รถไฟทางไกลไปทางนี้เนาะพู้ จักอยู่หม้องใดอยู่หม้องใดเนาะแต่ว่า แต่ว่าบอกว่าคนก็บ่ค่อยหลายปานใดเนาะจุดรับ ผู้โดยสารขาเข้า ทางนั้นเนาะจุดรับผู้โดยสารขาเข้า นี่อันนี้คือแผนผังหรือโมเดลเนาะ แม่นบ่ พี่น้อง หรือสถานีอิหยังเพิ่นว่า หรือหรือสถานีกรุงเทพอภิวัฒน์เนาะ อันนี้หม้องจุดอัน จุดพักอันผู้โดยสารเด้อพี่น้องเอ้ยเข้ามาข้างในแล้วก็สิมีจุดพักผู้โดยสาร <laughs> นี่เนาะมีบริการอันชาร์จโทรศัพท์ฟรีเลยพี่น้อง อันนี้ครับ เข้ามามันก็สิมีร้านค้าขาย มินิมาร์ทเนาะ อันนี้จุดพักผู้โดยสารรอ เดินทางเนาะ เพิ่นก็สิพุ่นพู้นแหละค่ะขึ้นรถข้างบนพู้นเนาะ สิขึ้นไปข้างบนเนี่ยเห็นบ่เขาเจ้ารอขึ้นเลย เพราะว่าเราบ่สามารถขึ้นไปได้เนาะเพราะว่า เขาเป็นผู้โดยสารเท่านั้นที่จะเดินทางที่จะเดินขึ้นไปเบิ่งได้เนาะ เออ คนหลายหลาย คนมาใช้บริการหลายอีหลี นี่เนาะอันนี้ตู้อันนี้ตู้ห่วงใยเจ็บป่วยเล็กน้อยหาหมอฟรี เพิ่นมีบริการบัดนี้เด้อพี่น้องเอ้ย เอ่อ หาหมอแบบนี้ติ เราบ่เคยเห็นเนาะ เป็นตู้แบบนี้เลยพี่น้องเอ้ย สามสิบบาทรักษาทุกที่ โอ้ ทันสมัยอีหลี เนาะเขาเจ้ามีบริการแบบทันสมัยเด้พี่น้องเอ้ยสถานีกลางบางซื่อ สถานีกรุงเทพอภิวัฒน์ โอ้เราก็มาเบิ่งครั้งแรกเนาะเป็นแบบนี้นี่เอง เป็นแบบนี้ คนก็หลายหลายพอสมควรแต่ว่าขึ้นรถต้องขึ้น ข้างบนเนาะ นี่เห็นบ่ทางออกประตู ทางออกประตูสี่ ทางนั้นผู้โดยสารขาเข้าขาขาเดินทางเข้ามา เนาะคันบ่เคยมาก็สิงงๆแหน่แต่ว่าบ่งงดอกว่าเป็น อิหยังอาคารก็เป็นเหมือนสี่เหลี่ยมเลยพี่น้องคือเราถ่ายให้เบิ่งนั่นแหละเนาะอันโมเดลเพิ่น สำหรับตัวผมมาเห็นแล้วอ๋อถือว่าใหญ่เนาะ แอร์เย็นเจี๊ยบเด้พี่น้องเอ้ย ถือว่าทันสมัยนะสำหรับสถานีนี้เนาะเพราะว่ามันเป็นจุดศูนย์รวม รถไฟต่างๆเนาะนี่รถไฟก็มีทั้งรถไฟฟ้าสายสีแดงสีส้ม สีแดงสีชมพูรถไฟฟ้าสีน้ำเงินแล้วก็รถไฟฟ้าใต้ดินพี่น้องเอ้ย มาจุดศูนย์รวมอยู่นี่การคมนาคมเนาะ โอ้ถือว่าเป็นที่แบบ เป็นสถานีที่ใหญ่และทันสมัยเนาะ แนมสุดลูกหูลูกตาเลย คนมาใช้บริการก็หลายพี่น้องเอ้ย ไปเนาะบัดนี้มาฮอดแล้วบัดสิสิอั่นเข้าในเมืองเข้าแถวสุขุมวิทเราสิไปนั่งรถอั่น ไฟฟ้า เอ็ม อาร์ ที เนาะสายสีน้ำเงิน เราสิไปนั่งลงอั่น <coughs> แถวสุขุมวิทพู้นแหละพี่น้อง ไปไปเบิ่งนำกันเนาะเพราะว่าเราถามเจ้าหน้าที่เพิ่นแล้วเพิ่นว่า คันสิเข้าในเมืองนี่จุดขายตั๋ว แม่น ไปซื้อหม้องสิขึ้นเลย เดี๋ยวเราสิไปเบิ่งเนาะทาง ทางไปอั่น รถไฟฟ้า สายสีน้ำเงินเนาะ ตรงไป เพิ่นว่าต้องลงไปใต้ดินเนาะ ลงไปอีกชั้นหนึ่ง นี่อันนี้คือหม้อง รถไฟฟ้าสายสีน้ำเงินรถไฟฟ้าใต้ดิน เราสินั่งไปในเมืองเนาะเพราะว่าเรามาเบิ่ง สถานี กลางบางซื่อเนาะ บัดนี้สิกลับเข้าไปในเมืองบัดนี้ แบบบ่ได้บ่อยากนั่งแท็กซี่ไปเนาะ เราสิมานั่งรถไฟฟ้าเข้าไปว่ามันสิราคาหลายปานใดเนาะพี่น้องไปไปเบิ่งนำกันเนาะ ตามป้ายนี่แหละ มันสิเป็นแนวใดเนาะ ไปพี่น้อง เราก็บ่เคยไปเนาะ อ๋อ ต้องลงชั้น G นี่เนาะ ตามป้ายไปเลยพี่น้องเอ้ย ผู้ใดบ่เคยมาก็สิงงๆแหน่เนาะ ขนาดไอ้ผมก็คือกันแหละ ผมบ่เคยมาผมก็งงคือกัน
ใช้ถนนที่วิ่งผ่านทางรถไฟหรือเรียกว่าทาง
โอ้ อันนี้เนาะ การซื้อตั๋วอันรถไฟสายสีแดง
หรือสัญลักษณ์ต่างๆที่ทางรถไฟเขาจัดขึ้นมาให้นะคะ
สายสีแดง รถไฟสายสีน้ำเงิน เราก็เดินมาจนสุดพี่เนาะ ทางนี้ทางซ้ายมือเนาะ อันฝั่งขวามือน่ะสิเป็นไอ้รถทางไกลเนาะ ออกต่างจังหวัด ทางที่เราไปถ่ายก่อนหน้านั้นเนาะ ทางนี้คือเข้าในเมืองพี่น้องเอ้ย เอ่อ มันก็บ่ได้ซับซ้อนปานใดเนาะ แต่ว่าถ้าคนบ่เคยมาหรือนั่นมันก็สิงงๆแหน่พี่น้อง แต่ว่าก็ถามเจ้าหน้าที่เพิ่นเนาะ อ๋อ อันนี้รถไฟฟ้าชานเมืองสายนครวิถีเนาะ สายสีชมพูหรือสายสีแดง ฮะ แม่นบ่สายสีแดงหรือสายสีชมพู
ชานเมืองสายนครวิถี อันนี้จะไปชานเมืองนคร
สายสีแดงอันนี้ อันนี้สายสีแดงอันนี้ อันนี้ไปสายสีแดงเนาะ ไป เราเข้าในเมืองพี้แหละ ลงมาฮอดใต้ดินเนาะ ลงมาข้างล่างนี่ มานั่งรถไฟฟ้าสายสีน้ำเงินเข้ากรุงเทพ ทางเข้า ทางเดินเชื่อมต่อ มาซื้อตั๋วบัดนี้ ซื้อตั๋วยัง
อันนี้เขาอยู่ไส
อยู่อันอยู่สถานีกลางบางซื่อ
อยู่ไสล่ะ
ที่แล้วเฮ้ย
เขาจะไปขึ้นรถอยู่ไส
ที่แบบสุขุมวิทเพชรบุรี
เขางงแล้วนะ
มันสิงงหยังอีหยัง เราขึ้นอยู่นี่ขึ้นสุขุมวิท
มาสี่คนจ้ะ
มาสี่คน มันคือบ่ให้เพิ่มผู้โดยสาร
เจ้าก็ยกเลิกก่อน
ต้องซื้อทีละคนหรอก
อืม
มาเฮ้ย ว้าว คือจังหลายแต่ลงมาเพชร ลงเพชรบุรี ไปออกคู่ทางพู้น ทางออกบัดนี้ เรา เราลงมาเพชรบุรีเนาะ ไป
มาเพชรบุรีบาด
เต้ขึ้น คืนบัตร ทางออกไปสถานีรถไฟแอร์พอร์ตลิงก์มักกะสันไปทางนี้เนาะ ไปทางนี้ ที่แรกว่าสิลงหัวลำโพงบ่ไหวเนาะมันไกลเฮามาลงนี่ก่อน ลงอัน เพชรบุรี เนาะสิลงมาต่ออันว่าสิลงมาต่ออันรถไฟฟ้าธรรมดาไปลาดกระบังพี่น้อง ขึ้นมาแล้ว รถไฟแอร์พอร์ตลิงก์มักกะสัน ฮอดแล้วสถานีเพชรบุรีมักกะสัน
สรุปแล้วค่ารถแม่นเฮาก็จ่ายไปคนละ สี่สิบห้า บาทเนาะเพราะว่าเฮากดไปลงหัวลำโพงเนาะที่จริงแล้วถ้าลงสถานีเพชรบุรีน่าสิถูกกว่าหั้นเนาะ
โอเคเนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้เฮาขอจบเพียงส่ำนี้ก่อน รู้สึกว่าสิวุ่นวายขนาดเลย <laughs> ไว้เจอกันคลิปหน้าว่าเฮาสิไปนั่งรถไอ้เจอกันคลิปหน้าเนาะเฮาสิ นั่งรถไฟธรรมดาไปทางลาดกระบังโอเคเนาะพี่น้องเอ้ย สำหรับคลิปนี้ก็สบายดีสวัสดีบ๊ายบาย